ลองมาสำรวจว่าคนในองค์กรตกอยู่ในภาวะเช่นนี้หรือไม่ หนึ่ง ทำงานจนไม่มีเวลาดูแลตัวเอง สอง งานล้นมือ อะไรก็สำคัญ อะไรก็เร่งด่วน สาม อารมณ์แปรปรวน ฉุนเฉียว หงุดหงิดง่าย สี่ เบื่องาน ห้า คิดว่าตัวเองไม่เก่งพอ หก รู้สึกโดดเดี่ยว หากคนในองค์กรเริ่มมีอาการเหล่านี้ แสดงให้เห็นว่ากำลังเข้าสู่ภาวะขาดสมดุลชีวิตการทำงาน ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพการทำงานโดยรวม เปรียบเสมือนกับโดมิโนที่กำลังจะล้มต่อไปเรื่อยๆ หากปล่อยให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ต่อไป คงเป็นเหมือนระเบิดเวลาที่รอว่าจะประทุขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้ แม้ว่าผู้บริหารองค์กรได้พยายามส่งเสริมและสร้างการมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆอย่างต่อเนื่อง เช่น สนับสนุนให้มีการออกกำลังกายร่วมกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ การจัดให้มีการแข่งขันกีฬาภายในองค์กร รวมถึงการเข้าวัดทำบุญ เพื่อให้ผ่อนคลายจากภารกิจอันหนักอึ้ง แต่ในการปฏิบัติหน้าที่ของนักส่งเสริมสหกรณ์ในปัจจุบัน คงไม่มีใครที่สามารถแยกชีวิตส่วนตัวและชีวิตการทำงานออกจากกันได้อย่างชัดเจน เพราะเป็นการทำงานแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์ที่มีการติดตามประเมินผลการปฏิบัติงานให้เป็นตามกรอบภารกิจหรือตัวชี้วัดที่กำหนดไว้ให้สำเร็จนั่นเอง การสร้างสมดุลระหว่างชีวิตการทำงานและชีวิตส่วนตัวจึงเป็นการทำงานรูปแบบใหม่ที่เชื่อว่าคนเราไม่จำเป็นต้องทุ่มเทเวลาทั้งหมดให้กับการทำงาน แต่เราสามารถแบ่งเวลาสำหรับการพักผ่อน การดูแลสุขภาพ ใช้เวลาอยู่กับครอบครัว ทำงานอดิเรกควบคู่กันไปได้ด้วย และถ้าหากมีรายได้เพิ่ม รายได้เสริมก็จะยิ่งดี นอกเหนือจากการพัฒนาและปรับปรุงสภาพแวดล้อมสถานที่ทำงานให้เหมาะสมเอื้อต่อการมีสมดุลที่ดีระหว่างสุขภาพและชีวิตคนทำงานภายใต้หลักสี่ประการ คือ หนึ่ง สะอาด สอง ปลอดภัย สาม สิ่งแวดล้อมดี และ สี่ มีสุขนิสัย
เป้าหมายจะออมให้ได้สักประมาณสองหมื่นค่ะ
สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสกลนคร ให้ความสำคัญกับการดำเนินโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงานมาอย่างต่อเนื่อง โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้นำแนวคิดวงล้อชีวิต หรือ Wheel of Life มาเป็นเครื่องมือในการตรวจสอบความสมดุลทั้ง แปด ด้าน เพื่อให้เกิดมุมมองได้อย่างรอบด้าน รวมถึงเป็นหลักในการปรับรูปแบบกิจกรรมให้สอดคล้องเหมาะสมกับการดำเนินชีวิตของบุคลากร ด้านการงาน ด้านการเงิน ด้านการพัฒนาตนเอง ด้านครอบครัว ด้านความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนร่วมงาน ด้านสุขภาพ ด้านศาสนา ด้านการแบ่งปันและช่วยเหลือสังคม
ที่เป็นหัวหน้าทีมนะคะตัวฉันเองมองว่า work life balance นะคะคือการทำงานรูปแบบใหม่ ที่ทุกคนไม่จำเป็นต้องทุ่มเทเวลาให้กับการทำงานไปเสียทั้งหมดนะคะเราควรที่จะแบ่งเวลาในเรื่องของการพักผ่อนการดูแลสุขภาพนะคะการอยู่กับครอบครัวหรือว่าทำงานอย่างอื่นควบคู่ไปด้วยมีความยืดหยุ่นได้ทั้งด้านเวลาแล้วก็ด้านสถานที่นะคะยิ่งทุกวันนี้เนี่ยโลกมันมีการเปลี่ยนแปลงไปมีความเจริญด้านเทคโนโลยีเป็นอย่างมากนะคะเราทำงานแบบ work anywhere anytime ก็ได้นะคะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนๆแล้วก็สามารถทำงานได้สำเร็จได้เช่นเดียวกันน้องๆในทีมงานสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสกลนครนะคะมีความรับผิดชอบเป็นอย่างดีอยู่แล้วสามารถทำให้งานสำเร็จและก็คนในองค์กรก็มีความสุขได้ด้วยเช่นกันค่ะ